บ้านที่เราจะไปอยู่เป็นบ้านของคนรู้จักค่ะ เขาจะย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด เลยให้เราเช่าและจะได้ดูแลบ้านให้เขาด้วยในราคาเดือนละ 1,500 บาท ซึ่งถือว่าถูกมากๆ ลักษณะบ้านจะเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้น ประตูรั้ว ประตูบ้าน และประตูหลังบ้าน จะอยู่ตรงกันสามารถมองทะลุได้เลย ชั้น2ขึ้นบันไดไปจะเจอห้องน้ำอยู่ตรงกลางเลยค่ะ ส่วนด้านซ้ายมือกับขวามือจะเป็นห้องนอน ประตูห้องนอนทั้งสองห้องและประตูหลังห้อง จะตรงกันหมดเลยทั้ง4บานค่ะ เราเข้าไปอยู่บ้านก่อนที่เจ้าของบ้านจะย้ายออกประมาณ 2-3 วันค่ะ เพื่อจะได้ชินกับบ้าน เราได้อยู่ห้องขวามือ หลังห้องจะเป็นป่ารกๆ ส่วนเจ้าของบ้านอยู่ห้องด้านซ้ายมือติดกับถนน วันแรกก็ไปไหว้เจ้าที่ก่อนเลย ซึ่งเจ้าที่จะอยู่บนดาดฟ้าชั้น2 ฝั่งห้องนอนของเจ้าของบ้าน เราเดินผ่านห้องนอนของเจ้าของบ้าน ในห้องนอนจะมีหิ้งพระ ในหิ้งพระประกอบไปด้วยพระพุทธรูป กรวยดอกไม้ หุ่นปั้นรูปเด็กประมาณ2ตัว และแก้วน้ำแดงค่ะ ดูแล้วขนลุก มันแปลกๆ พี่เจ้าของบ้านบอกว่าต้องมาไหว้เจ้าที่ทุกๆก่อนถึงวันพระ และให้มีน้ำแดงด้วย งงไหมคะ ไหว้เจ้าที่ต้องมีน้ำแดงด้วย คืนแรกเรานอนไม่หลับ อากาศร้อนอบอ้าว นอนดิ้นไปดิ้นมากว่าจะนอนได้ก็ใกล้เช้าแล้ว คิดว่าแปลกที่เลยนอนไม่หลับ คืนที่2คืนที่3ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินแถวหน้าห้องค่ะ อ๋อ ลืมบอกว่าชั้นบนปูพื้นด้วยไม้ปาเก้ ชั้นล่างปูกระเบื้องค่ะ ถามพี่เจ้าของบ้านเขาบอกว่าอาจจะเป็นเจ้าที่เดินมาดูเราก็ได้ เพราะไม่เคยเห็นเรา อีกอย่างพี่เขาบอกเราว่า เวลาได้ยินเสียงอะไรไม่ต้องกลัว คงเป็นเจ้าที่เขามาปกปักคุ้มครองเรา พี่เจ้าของบ้านเจอบ่อย เราก็เลยไม่กลัวเพราะคิดว่าเขามาคุ้มครองเรา หลังจากที่พี่เจ้าของบ้านย้ายออกแล้ว เราก็ต้องนอนคนเดียว คืนแรกกลัวมากค่ะ นอนไม่หลับ ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก เสียงคนเดินไปมา ก็รีบไหว้พระสวดมนต์ ขอให้พระคุ้มครอง ถ้าเป็นเจ้าที่เจ้าทางก็ดีไป แต่กลัวเป็นโจรเป็นขโมย เป็นคนร้ายมากกว่า เพราะแถวนี้เปลี่ยวมาก บ้านข้างๆก็ไม่มีคนอยู่ บางหลังก็ร้าง รอบๆบ้านที่เราอยู่ไม่มีใครอยู่เลย ร้างหมดเลย วันนั้นเราได้เอาดอกไม้ธูปเทียน อาหารคาวหวาน ผลไม้และน้ำแดงไปไหว้เจ้าที่ เพราะพี่เขาบอกให้ไหว้ก่อนวันพระ ประมาณตีหนึ่ง เหมือนฝนจะตกลมแรงมาก พัดประตูหน้าต่าง ปิดเปิดเสียงดังปั้งปั้งน่ากลัวมาก จึงรีบลุกไปจะไปปิดหน้าต่าง มองออกไปข้างนอกทางระเบียง เห็นอะไรไม่รู้เป็นเงาดำๆ โดนลมพัดแกว่งไปแกว่งมา เราได้ยินเสียงวีดวีดวีด นึกถึงเปรตวัดสุทัศน์เลยรีบโทรหาแม่ เล่าให้แม่ฟัง และให้แม่ฟังเสียงด้วย แม่ก็บอกว่าเป็นต้นไม้ที่อยู่หลังบ้านโดนลมพัดหรือเปล่า เลยเอนไปเอนมาเสียงวีดวีดวีดนั้นก็คงเป็นเสียงหมาหอน คงหอนหาคู่ เพราะใกล้ฤดูผสมพันธุ์อะไรทำนองนั้น แม่บอกให้ไหว้พระสวดมนต์แล้วนอน อย่าคิดมาก เช้ามาพอมองออกไปนอกหน้าต่าง ไม่เห็นมีเลยค่ะแม่ ต้นไม้อะไร มีแต่หญ้าต้นเตี้ยๆ ความสูงยังไม่พ้นชั้นหนึ่งของบ้านเลย เฮ้อ แล้วเมื่อคืนคืออะไร เราเริ่มกลัวแล้วค่ะ จึงตัดสินใจย้ายห้องมาอยู่ห้องที่เจ้าของบ้านเคยอยู่ แต่ก็ยังเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิดหลายอย่าง คนฟังอาจจะดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะคะ แต่คนที่เจอคือมันน่ากลัวมากค่ะ มันจำติดหูติดตาจนถึงวันนี้เลย เมื่อย้ายมาอยู่อีกห้องแล้ว ก่อนนอนก็ไหว้พระตามปกติ หยิบมือถือมาเล่นแป๊บๆก่อนนอน พอกำลังจะเคลิ้มหลับก็ได้ยินเสียงเดินอีกแล้วค่ะ แต่ครั้งนี้ไม่ได้เดินแบบธรรมดา มีกระทืบเท้าด้วย เลยจะลุกไปดู แต่ลุกไม่ขึ้นค่ะ ดิ้นไม่ได้เลย มองผ่านออกไปทางประตู เห็นผู้ชายแก่ๆ นุ่งชุดขาวจ้องมาที่เรา ตอนนั้นทำอะไรไม่ถูก กลัวก็กลัว ดิ้นก็ดิ้นไม่ได้ ท่องบทสวดมนต์ก็ผิดผิดถูกถูก ก็เลยนึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ เรียกพ่อเรียกแม่แบบเสียงดังๆในใจ หลังจากนั้นก็หลุด รีบลุกไปเปิดไฟ ไม่นอนอีกทั้งคืนเลย เช้ามารีบโทรหาเจ้าของบ้าน บอกว่าเจออะไรมา แต่พี่เขาก็ยังยืนยันว่าเป็นเจ้าที่เคยเห็นเหมือนกัน แต่เราก็ยังเชื่อว่าเป็นเจ้าที่ โทรกลับทางบ้าน แม่เลยเอายันมาให้เรา เรียกว่ายันเก้ากลุ่ม ให้เอากลัดติดเสื้อตลอดเวลา จะอะไรไม่รู้ก็กันไว้ก่อน ก็เลยมีความรู้สึกปลอดภัยสบายใจขึ้น ผ่านมาประมาณเดือนหนึ่ง เริ่มมีคนมาเช่าบ้าน ข้างบ้านเราเลย คนที่มาเช่าเขาทำงานเป็นกู้ภัย อยู่กับภรรยาท้องใกล้คลอด บ้านหลังถัดไปเป็นกลุ่มนักศึกษา อยู่กันประมาณ 4-5 คน ตอนเย็นๆ พวกเด็กๆจะชอบมาตั้งวงหน้าบ้าน เล่นกีตาร์ร้องเพลง รู้สึกดีใจมากจะได้มีเพื่อนบ้าน อย่างน้อยเวลามีอะไรก็จะได้ช่วยเหลือกันได้ เวลาขับรถผ่านหน้าบ้านของพี่ที่ทำงานเป็นกู้ภัยทำไมมันถึงอดไม่ได้ที่จะมองเข้าไปในบ้านพี่เขา เหมือนเป็นโรคจิตสังเกตว่าจะมีโลงศพอยู่เต็มหน้าบ้านเลย คือคงเตรียมพร้อมตลอดเวลา รถกู้ภัยที่พี่เขาใช้จะเป็นรูปแบบคล้ายๆรถตู้ เคยเจอหน้ากัน เคยยิ้มทักทายกัน แต่ไม่รู้จักชื่อ ผ่านไปประมาณครึ่งเดือน ตอนนั้นน่าจะประมาณเดือนพฤศจิกายนปี 55 เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว บ้านหลังที่มีกลุ่มนักศึกษามาเช่าอยู่ เปลี่ยนกลุ่มค่ะ อ้าว ไม่ใช่คนเดิมที่เคยอยู่อะ เขาย้ายออกกันทำไม ยังเก็บความสงสัยไว้ ตอนนี้มี3คนค่ะ ชาย2หญิง1 มีอยู่วันหนึ่ง วันนั้นเป็นวันพระใหญ่ พี่สาวของเราเข้ามาทำธุระที่เชียงใหม่ก่อนกลับ ได้พาไปกินข้าว เป็นร้านอาหารอีสานข้างทางนี่แหละ จัดเต็มเลย ทั้งส้มตำตับหวาน ซุปหน่อไม้ ต้มแซ่บ ข้าวเหนียวอีกคนละห่อ กินกัน2คนเกลี้ยงอิ่มมากๆ พอกลับบ้านก็อาบน้ำนอนดูทีวี ก็ได้ยินเสียงคนเรียก แต่เราไม่ได้ตอบ เพราะเคยได้ยินคำโบราณกล่าวไว้ว่า เวลามีคนเรียกตอนกลางคืน ห้ามขานรับเด็ดขาด แต่เราเปิดประตูแล้วเดินไปตรงดาดฟ้า ชะโงกหัวมองลงมาข้างล่าง นึกว่าเพื่อนมาหา แต่ไม่มีใครเลย เห็นแต่ผู้หญิงผมยาวคนหนึ่งนั่งในรถกู้ภัยที่จอดไว้หน้าบ้านที่อยู่ติดกัน เป็นผู้หญิงผมยาวนั่งก้มหน้า เรานึกว่าเป็นภรรยาพี่ที่ทำงานกู้ภัยจะพากันไปไหนหรือเปล่า ก็เลยไม่ได้สนใจ กลับเข้าห้องไปดูทีวีต่อ ปรากฏว่าอีกประมาณครึ่งชั่วโมง เราหิว ทั้งๆที่เพิ่งกินข้าวมา แล้วก็เยอะมากด้วย แต่ตอนนี้หิวอีกแล้ว ก็เลยต้มมาม่ากินไป1ห่อ อีก10นาทีหลังจากกินเสร็จก็หิวอีกแล้ว ไม่ใช่ละ กระเพาะฉันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ก็ไม่กินแล้วค่ะ โทรกลับบ้านอีกแล้ว แม่ถามว่าได้ไปทักอะไรหรือเปล่า เราตอบเปล่านะ แต่บอกว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งในรถตู้กู้ภัย แต่คิดว่าเป็นภรรยาเขา แม่เลยไปให้ทางเหนือเขาเรียกปู่จานหรือหนาน เป็นคนเชียงใหม่แต่เป็นคนต่างอำเภอ เป็นคนที่พอจะมีวิชาอาคมอะไรประมาณนั้น ทำพิธีให้คืนนั้นเลยค่ะ แต่แม่ไม่ได้บอกเรา มาบอกอีกวันหนึ่ง นึกแล้วยังขนลุกอยู่เลย แต่ก็ไม่รู้ทำไมอะไรดลจิตดลใจให้เรายังอยู่ที่บ้านหลังนั้นต่อ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2556 ข้างบ้านที่ทำงานเป็นกู้ภัยยังอยู่ที่เดิม ส่วนหลังถัดไปเปลี่ยนคนเช่าอีกแล้ว มาอยู่ได้เดือนเดียวแล้วก็ตีจากแบบไม่เสียดายเงินค่าประกัน เรามากินเลี้ยงปีใหม่กันดีกว่าแบบว่าเพื่อนๆพี่ๆที่ทำงานอยากลองของอะไรประมาณนั้นเลยมากินเลี้ยงกันที่บ้านเช่าเราสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ปรากฏว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย จนเริ่มดึกบรรยากาศเริ่มเงียบเพื่อนๆเริ่มทยอยกันกลับบ้านเหลืออยู่ประมาณ 3-4 คนก็เริ่มวังเวงเบาเสียงเพลงลงนิดหน่อย ตึ้งเสียงอะไรหล่นทุกคนเงียบกันหมดไม่มีใครกล้าพูดอะไร พี่คนหนึ่งปวดฉี่ก็ไม่กล้าเข้าห้องน้ำและแล้วเสียงกดชักโครกก็ดังขึ้น ทุกคนหันหน้ามาหากันโดยไม่ได้นัดหมายแล้วจึงตัดสินใจแยกย้ายกันกลับบ้าน เพื่อนๆพี่ๆต่างก็พากันชวนเราไปนอนด้วยแต่เกรงใจเลยบอกว่าจะนอนที่นี่พี่คนหนึ่งเขาเลยตัดสินใจนอนเป็นเพื่อนก็นอนคุยกันค่ะนอนไม่หลับอีกอย่างก็ตี 3 ตี 4แล้วคุยไปคุยมาเคลิ้มหลับไปตอนไหนไม่รู้ตื่นอีกทีเกือบเที่ยงไม่ได้ไปทำงานเลยแต่เราไปหาหอพักค่ะหาที่ไหนก็ไม่ถูกใจหอที่ถูกใจก็เต็มก็เลยต้องอยู่ที่เดิม ขอข้ามมาเดือนเมษา 2556 เลยนะคะ3 เดือนผ่านไปไม่ได้ไวเหมือนโกหกช่วงสงกรานต์เราก็กลับบ้านตั้งแต่วันที่ 12 หลังจากนั้นวันที่ 16 เราจะกลับเข้าเชียงใหม่ ก็เลยแวะดูดวงซะหน่อยเห็นเขาว่ากันว่าแม่นมาก เป็นทางผ่านพอดีค่ะ ค่าครู 39 บาทกะว่าจะมาดูดวงเนื้อคู่ เราก็จดชื่อวันเดือนปีเกิดให้ร่างทรงที่อยู่ก็ให้ทั้งบ้านตัวเองและที่อยู่บ้านเช่า อ๋อที่ดูนี่เป็นร่างทรงนะคะดูผ่านกุมารทองแรกๆเขาก็ทักนิสัยใจคออะไรของเขาไป พอมาถึงบ้านตัวเองก็ทักว่าดีนะ ไปเรื่อยๆพอมาถึงตอนที่เขาจะดูที่อยู่บ้านเช่า แต่ดูบ้านเลขที่เขาก็ด่ามาเลยว่าอยู่ไปได้ยังไงเขาจะเอาถึงชีวิตเลยนะ ฮะอะไรนะแล้วร่างทรงก็ขอจับมือเรา แล้วก็บอกว่าบ้านที่เราไปอยู่เจ้าของเขาห่วงนะแล้วก็บอกว่าเขาพยายามจะเอาเราไปหลายรอบแล้วแต่เรามีของคุ้มครองอยู่ก็ถามไปว่าเจ้าที่หรอเขาบอกว่าไม่ใช่บ้านหลังนั้นไม่มีเจ้าที่ มีแต่เจ้าของบ้าน ร่างทรงถามเราว่าเคยเจอแล้วใช่ไหมเราก็ถามกลับไปว่าเจออะไร เขาตอบมาเจ้าของบ้านเราบอกไม่รู้เขาก็บอกอีกว่าก็ผู้ชายตัวใหญ่ๆที่ใส่ชุดขาวนั่นไง เราขนลุกเลยค่ะ พี่สาวก็ขนลุกเพราะเคยเล่าให้พี่สาวฟัง อ๋อ ตอนไปดูไปกับพี่สาวนะคะ ลืมบอก ร่างทรงบอกว่าคนนี้แหละเจ้าของบ้านตัวจริง เขาห่วงบ้านมาก แล้วเรายังไปนอนทับที่เขาอีก เขามาทั้งเสียง ทั้งให้เห็นและอำเรา หัวใจเราเริ่มเต้นแรง รอฟังว่าจะพูดอะไรต่อ แล้วร่างทรงก็บอกว่าแถวนั้นน่ะ ผีทั้งนั้น แล้วเราก็ถามกลับไปว่าเราเคยเจอผีหรือเปล่า เขาบอกว่าใช่ มันมาขอส่วนบุญ และยังพูดต่อว่า เราเคยโดนผีนักศึกษาตายโหงด้วย เขามาให้เราเห็น ไม่มีใครทำบุญไปให้ เลยมาขอกินกับเรา แต่ก็ไม่ได้ เราคิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงที่อยู่ในรถกู้ภัย เอาละสิ ทำยังไงดี ไม่กล้ากลับไปแล้ว ร่างทรงเลยแนะนำให้ไปเอาน้ำมนต์กลับไปด้วย เอาไปพรมรอบๆบ้าน และบอกกล่าวเจ้าของบ้านว่าเรามาขออยู่ด้วยนะ ไม่ได้มาลบหลู่ เรามาดี ต่างคนต่างอยู่นะ อะไรประมาณนี้ ถ้าได้ผลเราก็อยู่ต่อได้ แต่ถ้าไม่ได้ผลเราต้องย้ายออก ไม่งั้นเขาจะเอาถึงชีวิต แล้วจะรู้ได้ไงว่าได้ผลไหม เขาบอกเราจะรู้เอง เราก็ย้อนกลับไปที่บ้านแล้วเล่าให้กับญาติๆฟัง เลยไปขอน้ำมนต์จากลุงที่เป็นหนาน ซึ่งพอจะมีวิชามนต์น้ำให้ค่ะ คนที่บ้านก็ไม่อยากให้ไปเลยค่ะ พากันกลัวไปหมด แต่เราก็จะลองดู ณ เวลาโดยประมาณบ่าย 2วันที่ 16 เมษายน 2556 เราถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ ค่อยๆเปิดประตูรั้ว เคาะประตูบ้านตัวเอง ก๊อกก๊อกก๊อก 3 ครั้ง ตามความเชื่อส่วนบุคคล อยู่มาตั้งหลายเดือนก็เพิ่งจะมาเคาะนี่แหละค่ะ แล้วก็ค่อยๆเปิดประตูเข้าไป หยุดอยู่ถึงแค่ชั้นล่าง ยังไม่กล้าขึ้นไปชั้นบน ก็เปิดทีวีอยู่เป็นเพื่อน เปิดพัดลมเบาๆ เมื่อเริ่มตั้งตัวได้ก็หยิบน้ำมนต์ออกมา เดินขึ้นไปชั้นบน เคาะประตูห้องนอนตัวเอง ก๊อกก๊อกก๊อก แล้วก็เปิดประตู เดินเข้าไปยืนอยู่กลางห้อง พูดพึมพำพึมพำตามที่ร่างทรงบอก พูดผิดผิดถูกถูก ก็คนมันตื่นเต้นน่ะ แล้วก็พรมน้ำมนต์ไปตรงกลางห้องเลยค่ะ พรมได้แค่ครั้งที่สองก็มีเสียงดังปั้ง แบบดังมากๆ เราตกใจมาก รีบวิ่งลงบันไดแบบไม่คิดชีวิต ออกมาอยู่นอกบ้านเลยค่ะ โทรไปหาใครก็ยังไม่กลับมาจากบ้านสักคน ก็เลยโทรหาพี่คนหนึ่ง เพื่อนร่วมงานสมมุติว่าชื่อพี่เอ บอกว่าให้มารับหน่อย พี่เขาบอกรอประมาณครึ่งชั่วโมง โอ้โห ครึ่งชั่วโมง ณ เวลานั้นนานมากๆ จะเข้าบ้านก็ไม่กล้าเข้า อยู่หน้าบ้านก็ร้อน เลยตัดสินใจวิ่งเข้าไปเอาพัดลมมาเปิด สายก็สั้น แบบว่าเอาพัดลมไว้ในบ้าน แล้วลากมาให้ใกล้หน้าบ้านมากที่สุด นึกภาพออกไหมคะ ช่วงเดือนเมษาอากาศจะร้อนมาก และเป็นตอนกลางวันด้วย พัดลมลมที่พัดมาก็เป็นลมร้อน โอ้ยจะบ้าตาย ก็ทั้งไลน์ทั้งโทรเร่งให้พี่เขามาหา เวลาผ่านไป20กว่านาที พี่เขาก็มาถึง เลยบอกให้เข้ามาในบ้านก่อนจะขึ้นไปเปลี่ยนชุด ตอนนั้นยังไม่ได้เล่าอะไรให้พี่เขาฟัง เข้ามาในบ้านแล้ว พี่เขาก็พูดขึ้นว่า เอ้ยบ้านเย็นดีนะ เย็นจนขนลุกเลย เราก็ไม่ได้พูดอะไร บอกว่าจะขึ้นไปข้างบนก่อนนะ ไปเปลี่ยนชุดก่อน พี่เขาก็ไม่พูดอะไร นั่งเล่นโทรศัพท์ไป เราก็กล้าๆกลัวๆ เดินขึ้นไปชั้นบน แต่ก็ยังใจชื้นหน่อยมีเพื่อนอยู่ ขึ้นไปกำลังเปิดตู้เสื้อผ้า ประตูหลังห้องก็ปิดเอง ทั้งๆที่ไม่มีลมเลย ไม่ปลงไม่เปลี่ยนมันละ รีบวิ่งลงไปเลย พี่เอก็ถาม อ้าว ไปไหนมา ไม่ได้เข้าห้องน้ำหรอกหรอ พี่ได้ยินเสียงกดชักโครกอยู่เลย พี่เขาหมายถึงห้องน้ำชั้นล่างนะคะ เราก็ส่ายหน้าแล้วบอกว่า พี่เอ ไปกันเถอะ พี่เอก็ถามว่าเราไม่เปลี่ยนชุดแล้วหรอ เราไม่ตอบค่ะ ลากแขนออกมาเลย ปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์สตาร์ทไม่ติดอีก เรานี่เหงื่อแตกเป็นเม็ดๆเลยค่ะ ไม่รู้ว่าร้อนหรืออะไร เราก็พูดในใจว่าพรุ่งนี้จะย้ายออกแล้ว จะไม่มายุ่งแล้ว สักพักรถก็สตาร์ทติดเฉยเลย ความรู้สึกตอนนั้นเหมือนสวรรค์มาโปรดเลย พอไปถึงบ้านพี่เอ ก็นั่งพัก พี่เอก็ออกไปซื้อช้างมา6 ขวด คุยกันไปจิบกันไป เราก็เริ่มเข้าเรื่องเลย ก็เล่าให้พี่เอฟัง พี่เอก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ แต่ก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกัน ประมาณ 4 ทุ่มก็ให้พี่เอไปส่งที่บ้าน พอจอดที่หน้าบ้านก็บอกให้พี่เอกลับ ส่วนเราก็ยืนอยู่หน้าบ้านนานมาก แล้วก็พูดขึ้นว่า คืนนี้มาขอนอนคืนนึงนะ อย่ารบกวนกันเลย พรุ่งนี้จะย้ายออกแล้ว พูดเสร็จก็เดินเข้าบ้านค่ะ ทำตัวตามปกติ ขึ้นไปบนห้อง อาบน้ำ แล้วก็มานอน กินช้างไปหลายแก้วอยู่ค่ะ เลยมึนๆ ตอนอาบน้ำก็แอบกลัวอยู่นะคะ แต่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น เช้ามาก็ไปทำงานตามปกติ ตอนเย็นก็ขนเสื้อผ้าไปอยู่บ้านเพื่อนก่อนเลย แล้วก็หาหอได้พอดี จึงตัดสินใจย้ายออกทันที แล้วเราก็ไม่ไปยุ่งกับบ้านหลังนั้นอีกเลย เสริมนิดนึงนะคะ ตอนจะย้ายออกก็ได้ไปลายายที่ร้านขายของว่าจะไปอยู่ที่อื่นแล้ว ร้านอยู่ห่างจากบ้านเช่าเราประมาณ3หลังค่ะ ยายเขาก็บอกว่าแถวนี้มีคนมาอยู่ได้ไม่กี่เดือนก็พากันออก อย่างมากก็ไม่เกิน3เดือน มีแต่หนูนี่แหละที่อยู่นานสุด ควรจะภูมิใจดีไหม เรื่องก็มีแค่นี้แหละค่ะ